สวัสดีพวกเราตัวแทนจาก nu movement วันนี้พวกเราจะมาทำกิจกรรมลํำลึก89ปี24มิถุนาสองสี่ซึ่งเป็นวันอภิวัตนสยามเปลี่ยนแปลงการปกครองระบบสมบูญญรณนารยาสิทธิราชจากสู่ประชาธิปไตยจากประกาศของคณะรัษฎรในวันการเปลี่ยนแปลงการปกครองรัษฎรทั้งหลายมือกษัตริย์องค์นี้ได้ครองราชสืบ ต่อพระเชษฐานั้นในชั้นต้นรัษฎรบางคนได้หวังว่ากษัตริย์องค์นี้จะปกครองรัษฎรให้ร่มเย็นแต่ก็หาได้เป็นตามที่คิดไม่กษัตริย์ยังคงทรงอำนาจอยู่เหนือกฎหมายเหมือนเดิมทรงแต่งตั้งญาติวง์และคนสอพอไลค่ความรู้ให้ดำรงตำแหน่งที่สำคัญไม่ไม่ทรงฟังเสียงรัษฎร ปล่อยให้ข้าราชการใช้อำนาจหน้าที่ในทางทุจริตมีการรับสินมบนในการก่อสร้างการซื้อของใช้ในราชการหากําไรในการเปลี่ยนแปลงเงินฐานเงินของประเทศยกพวกเจ้าขึ้นให้เป็นสิทธิพิเศษมากกว่ารัษฎรกดขี่ห่มเหงรัษฎรปกครองโดยขาดหลักวิชาปล่อยให้บ้านเมืองเป็นตายตามยถากรรมดังจะเห็นได้ตามความต่างในเศรษฐกิจ และความฝืดเครืองในการทำมาหากินซึ่งพวกเราร like ัาสดรรู้กันโดยทั่วไปอยู่แล้วรัฐบาลของกษัตริย์เหนือกฎหมายไม่สามารถแก้ไขให้ฟื้นขึ้นได้ขออนุญาตถอดแมส์นะครับการที่แก้ไขไม่ได้ก็เพราะรัฐบาลกษัตริย์มีได้ปกครองประเทศเพื่อรัาฎรตามที่รัฐบาลคือดื่นได้กระทำกันรัฐบาลของกษัตริย์ได้ถือเอาราสรเป็นทาส ซึ่งเรียกว่าให้บ้างค่าบ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่นึกว่าเป็นมนุษย์เหตุฉะนั้นแทนที่รัษดรกับพากันรัฐบาลของสัตว์ได้ปกครองอย่างหลอกลวงไม่ซื่อตรงต่อรัษดรแม้เป็นต้นหลอกว่าจะบำรุงทำอาหากินอย่างโน้นอย่างนี้แต่นั้นก็ค่อยๆก็เหลวไปหาได้ทำจริงไม่ไมินำซ้ำ กล่าวมินประมาทรัษฎรผู้มีบุญคุณผู้มีบุญคุณเสียภาษีอากรให้กับพวกพระเจ้าไม้ได้กินว่ารัษฎรยังมีเสียงทางการเมืองไม่ได้รัษฎรโง่าคาพูดของรัฐบาลเช่นนี้ใช้ไม่ได้ถ้ารัษฎรโง่เจากก้าก็โง่เป็นคนเฉลายความคิดดีกว่ามีความคิดเดียวส่วนผู้เป็นประมุขของประเทศนั้นคณะรัษฎรไม่ประสงค์ทําการแย่งราชสมบัติฉะนั้นจึงได้อัญเชิญ กษัตริย์องค์นี้ให้ดำรงตําแหน่งต่อไปแต่ต้องอยู่ภายใต้อํานาจของกฎหมายและรัฐธรรมนูญของแผ่นดินจะทําอะไรโดยลําพังไม่ได้นอกจากด้วยความเห็นชอบธรรมสภาของผูแ้แทนรัษฎรจะทําอะไรได้แจ้งความผสมให้กษัตริย์ทราบแล้วเวลานี้ยังคงได้รับตอบถ้ากษัตริย์ปฏิเสธหรือไม่ตอบภายในกําหนดเห็นแก่ส่วนตัวว่าจะถูกลดอํานาจลงมาลงมา,งมาก็ได้เชื่อว่าเล่ศต่อชาติ และก็จะเป็นการจําเป็นที่ประเทศจะต้องมีการปกครองแบบอย่างประชาธิปไตยกล่าวคือประมุขของประเทศจะเป็นบุคคลที่สามารถบุคคลที่บุคคลสามาัญซึ่งผู้สภาผู้แทนสภารัษรได้ตั้งขึ้นอยู่ในตําแหน่งตามการเลาเวลาวิธีนี้รัศบรัษฎรจึงพึงหวังและพึงหวังเถิดว่ารัษฎรจะได้รับการบูรุมอย่างดีที่สุดตามสภาพประเทศจะต้องฟื้นฟูและ ประเทศตะบ้องประเทศตะบ้องฟื้นฟูและฟื้นฟูขึ้นและเป็นแม่นมั่นของการปกครองซึ่งคณะรัษฎรพึงกระทำจําเป็นต้องวางโครงการอาศัยหลักวิชาการไม่จะเป็นไม่ทําไปเหมือนคนตาบอดเช่นรัฐบาลที่ผ่านมากฎหมายทํามาแล้วเป็นหลักใหญ่คณะรัษฎรได้วางไว้มีอยู่ว่า1จะต้องรักษาความเป็นเอกราชทั้งหลายเช่นเอกราชในการเมืองในทางศาลในทางเศรษฐกิจของประเทศไว้ให้มั่นคง จะต้องรักษาความปลอดภัยในประเทศให้ให้การประทุสลายต่อกันลดลงให้น้อยมาก 3. บรางบำรุงความสุขบำรุงความสุขสมบูรณ์ของรัษฎรในทางเศรษฐกิจโดยรัฐบาลใหม่จะตัดหางานให้รัษฎรทุกคนทำว่าโครงการเศรษฐกิจแห่งชาติไม่ปล่อยให้รัศฎรอกอยาก 4. จะต้องให้รัษฎรมีสิทธทิเสมอกันไม่ใช่พวกเจ้ามีสิทธิยิ่งกว่ารัษฎรเช่นใน ที่เป็นอยู่เมื่อในเวลานี้ถ้าจะต้องให้รัษฎรมีิทรธิที่เสรีภาพมีความเป็นอิสระเมื่อเสรีภาพนี้ไม่ขัดต่อกฎหลักข้อที่4ที่กล่าวได้ข้างต้นไป 6. จะต้องให้การศึกษาเต็มที่แก่ราษฎรรัษฎรทั้งหลายจึงพร้อมใจช่วยคณะราษฎรทําให้เกิดกิจอันคงอยู่ชั่วฟ้านี้ให้สําเร็จคณะราษฎรจึงขอให้ทุกคนได้ร่วมมือกันยึดอำนาจจากรัฐบาลกษัตริย์ เหนือกฎหมายพึงตนให้อยู่ในความสงบและทำมาหากินอย่าทำการใดๆอันเป็นความขัดขวางต่อคณะราษฎนรการที่รัษฎรช่วยคณะรัษฎรนี้เท่ากับรัษฎรช่วยประเทศและช่วยตัวเองบุตรหลานเลน,น้หลนของตัวเองประเทศนี้จะมีความเป็นเอกราชพร้อมบริบูรณ์รัษฎรจะได้รับความปลอดภยัยทุกคนจะมีงานทำไม่ต้องอดตายทุกคนจะมีสิทธิเสมอกันและมีสิทธิเสรีภาพไม่เป็นไพ่ไม่เป็นข่า เป็นธาตุเป็นเจ้าบทสมัยที่เจ้าจะทํานาบนหลังราษฎรซึ่งทุกคนพึงปรารถนาความสุขความจเจริญอย่างประเสริฐซึ่งเรียกได้ที่ว่าสีอริยะนั้นก็พึงจะมังเกิดแก่รัษฎรทั่วหน้าคณะราษฎรวันที่24มิถุนาปีพศปีพุทธศักราช2475เช่นนี้แล้วในฐานะคณะรัษฎรที่สืบต่อกันวันี้พวกเราจะประกาศแถลงการดังต่อไปนี้ ของรัษฎรต่อรัฐสภาเนื่องในวันครบรอบ89ปีการอภิวัติสยามรัฐธรรมนูนเผด็จการจงพินาศรัฐธรรมนูญประชาราชตจงเจริญถึงสมาชิกรัฐสภาทุกท่านเรื่องด้วยวันนี้เป็นวันครบรอบ89ปีที่คณะรัษดรได้ดก่อการอภิวัตสยามพุทธศักราช2475ขึ้นเพื่อยุติการปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เริ่มต้นการปกครองระบอบประชาธิปไตยและก่อกำเนิดรัฐธรรมนูญขึ้นเพื่อประกาศว่าอำนาจสูงสุดในประเทศ ในประเทศนั้นเป็นของรัษฎรทั้งหลายจากเดิมที่รัษฎรไม่มีแม้แต่โอกาสสิทธิ์เสียงหรืออำนาจใดๆในการเมืองการปกครองถือเป็นการเปลี่ยนแปลงสถานะของรัษฎรจากไคร่ข้าเป็นเจ้าของประเทศมีสิทธิ์มีเสียงทางการเมืองและสามารถมีกระดูกสันหลังเหยียดตรงไม่จําเป็นต้องบอบกราบตามที่เป็นมาในระบอบเก่าด้วยความสําคัญแห่งรัฐธรรมนูญที่คณะรัษฎรได้ก่อกําเนิดขึ้น ของราษฎรทั้งหลายจึงได้ร่วมกันยื่นหนังสือฉบับนี้เพื่อสืบสารดักษาและต่อยอดเจตนาดมคณะราษฎรที่ว่าอำนาจสูงสุดเป็นของราษฎรการแก้ไขหรือจัดทำร่างารัฐธรรมนูญจะต้องเป็นไปโดยให้าราษฎรเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดมิใช่เพื่อผลประโยชน์หรือความพึงพอใจของผู้มีอำนาจกลุ่มใดโดยดรัษฎรขอแสดงจุดยืนดังต่อไปนี้ 1. รัฐธรรมนูญพึงเป็นของประชาชนการแก้ไขหรือร่างรัฐธรรมนูญขึ้นใหม่นั้น จะต้องกระทำผ่านสภาร่างรัฐธรรมนูนหรือสอสอดอที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนทั้งหมด 2. องรัธรรมนูญจะต้องไม่เป็นเครื่องมือสืบทอดอำนาจของเผด,ด็จการประยุทธ์และคณะบทบัญญัตบทบัญญัติใดที่เอื้อให้เกิดการสืบทอดอำนาจอย่างไม่เป็นประชาธิปไตย เป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศคุ้เป็นสมบัติของราษฎรทั่วไปมีใช่ของส่วนตัวที่สมวนให้ชนชั้นใดชนชั้นหนึ่งการแก้ไขปรับปรุงหรือจะทําขึ้นจะต้องเป็นไปตามคันลงประชาธิปไตยและเจตจำนงของราษฎรหมู่มากหากรฐธรรมนูญฉบับใดไม่ได้ยึดยองอยู่กับราษฎรและไม่ได้เข้ารูปหลักการสูงสุดของการเป็นราษฎรถือว่าเป็นอันใช้ไม่ได้ในฐาน,านาระรฐธรรมนูญทั้งนี้ขอให้ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการแก้ไขรฐธรรมนูญพึงจดจำถ้อควาของคณะราชทูตประกอบกำเนด ูดคนี้ผมขอให้ทุกคนช่วยยกสามมือขึ้นมาหน่อยครับพร้อมพูดประโยคนี้พร้อมกันราษดรทั้งหลายพึงรู้เถิดว่าประเทศเราเป็นของราษฎรมิใช่ของกษัตริย์ตามที่เข้ากล่าวอ้าง จะทำการฝังหมดดดนนะุดคณะราษฎรณที่แห่งนี้เพื่อให้เป็นที่พึงเดลึกว่าพวกเราเหล่าราษฎรเป็นผู้ปกครองประเทศอย่างแท้จริงมีใช่สมบัติของกษัตริย์ตามที่เขาหลอกลวง การสังหมุดคณะรัฐฎรหน้าที่แห่งนี้สุดท้ายนี้เราอยากจะขอให้ประชาชนทุกคนร่วมมือกันลงชื่อในแคมเปญขอคนละชื่อลือเลบบประยุทธ์เพื่อเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการแก้รัฐธรรมนูญหยุดการสืบทอดอำนาจของเด็จการคอสาชาที่เว็บไซต์ Resolution ตามจุดรับลงชื่อที่ท่านสะดวกหรือที่โรงอาหาร n u ็นยในวันนี้หรือตามตลาดประตู5ในวันศุกร์ที่25นี้ได้ครับ ขอทุกคนช่วยชูครับขอทุกคนช่วยชูมือสามนิ้วเป็นระยะเวลาสิบห้าวิด้วยครับขอบคุณทุกคนที่มาฟังและก็ที่มาวันนี้ด้วยครับขอบคุณครับ